กับพวกเราทั้งสองคนมากที่แบบว่าแต่ละวันต้องแบบอัพลงโซเชียลเล่นโซเชียลอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้แอบพกมาบางมาก
แต่
ใช่
คือเนี่ยเพราะน้องบางมากก็เลยเก็บในสูททุกคนไม่เห็นเลยนี่
ใช่
ไม่
เนียนมาก
อ่าก็เก็บในนี้ได้เพราะน้องบางมาก
ครับ
สวยไหมสวยไหม
สวย
สวยมาก
แล้วก็เบามากด้วย
ของผมจะเป็นตัวสี Hyperspace
ครับ
จะออกเป็นสีเหมือนมุกมุกกาแล็กซี่นิดนึง
แต่นี่เป็นสี Black Hole ครับก็จะมีความแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอ่านิดนึง
มีความด้านหน่อยจะเป็นแบบเงาๆหน่อยก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหน
ใช่ แบบไหน
เห็นว่าใกล้ๆนี้คุณกำลังจะแบบมีงานแฟนมีตกันมีนู่นมีนี่กัน
อ่า
ใช่ใช่
คือแฟนๆก็ direct มาถามว่าเออจะมีโอกาสใช้ realme ไปถ่ายไลฟ์ไปถ่าย vlog อะไรหรือเปล่า
อืมอันนี้ก็ต้อง
ใช่
ปรึกษาทางผู้ใหญ่ครับว่าแบบว่าจะได้ไปถ่ายหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวรอดูรอดูรอติดตามแล้วกันนะครับเผื่อได้เห็นภาพน่ารักน่ารักภาพสวยๆจาก realme สิบ
ได้ ครับผม ได้เลยครับ
Pro Series กันด้วย
ครับผม
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆหน่อยสักเล็กน้อยไหมครับ
ครับ อ่ะฝากก็ ฝาก fan meeting ใกล้ๆนี้แล้วกันนะครับก็ ใครยังไม่ได้กดบัตรก็ไปกดบัตรได้นะครับ
อ่า
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเริ่มซ้อม fan meeting กันหนักมาก
ครับ
แล้วก็อาทิตย์หน้าน่าจะซ้อมทุกวันครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตาม fan meeting ของพวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราทั้ง สี่ คนก็ทำออกมาเต็มที่มากๆรับรองว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอน
ครับผมอ่ะแล้วฝากถึง realme สักเล็กน้อยครับ
ขอบคุณ realme มากๆเลยครับวันนี้ตื่นเต้นมากได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็ได้มาจับ realme เครื่องนี้ครับอ่ะชอบ
เอ้ย
ใช่
มาก ขอบคุณมากๆเลย
ก็ขอฝาก realme สิบ Pro Series ด้วยนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ใช้ง่ายสบายแล้วก็เหมาะกับคนรุ่นใหม่แน่นอนครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับฝากน้องๆด้วยนะเดี๋ยวรองานแฟนมีตนะครับขอบคุณทั้งสองคนมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องฟอร์ดขอบคุณน้องพีทด้วยนะฮะ
ใช่ครับก็บางบางมาก
ใช่คือ อย่างแรกใช่อย่างแรกคือบางแล้วก็เก็บในกระเป๋าเนี่ยคือไม่รู้ว่ามีเลยบางมาก
อืมใช่เราก็รู้สึกว่าก็ฟีเจอร์ต่างๆที่ทางพี่เขาได้พูดไปก็เออน่าใช้ครับอืมน่าใช้
ใช่
ไงได้มาเจอพี่ใหม่ด้วยวันนี้
มาก
ครับ
<laughs> พี่เขาสวยมากเลยครับสวยเสียงหลงเลย
ใช่
<laughs> เมื่อกี้ก็ยังบอกว่าเออพี่เขาสวยมากเลยนะฟอร์ดก็บอกเออใช่พี่เขาออร่ามากเลย
เห็นเรามีแบบแอบยุกยิกยุกยิกอยู่หน้าเวทีตามพี่
ใช่
ใช
ใหม่อยู่เหมือนกันนะ
พี่พี่ใหม่เขาบอกว่าช่วยโบกมือหน่อยก็เลยช่วยโบก
่ๆช่วยโบกมือช่วยเต้นก็อาช่วยเต้นกับพี่เขาไปครับอืม
ใช่
เมื่อกี้ตอนนั่งอยู่เห็นแบบทั้งสองคนได้ลองใช้โทรศัพท์ด้วยเป็นยังไง
ใช
ใช่
่
บ้างชอบฟังก์ชันไหนสุด
คือ คือเราเวลาพี่เขาพูดอะไรมาแล้วก็เหมือนพอพี่เขาเสนออะไรมาก็ลองหยิบมาดูว่าอ๋ออ๋อก็น่าสนใจส่องก็ไม่รู้ว่าชัดไหมก็ชัดจริงตามที่เขา
อืม เราก็จะหยิบ กล้องถ่ายสวยครับก็เหมือนจบที่กล้องโทรศัพท์เลยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
งั้นให้ฟอร์ดพีทฝาก realme กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครนะครับยังหาสมาร์ทโฟนอยู่ราคาหนึ่งหมื่นใช่ไม่เกินหมื่นห้านะครับก็
จับต้องได้อืม
รับไปใช้ได้น่าสนใจเป็นอีก
ใช่ครับก็ยิ่งใครที่แบบว่าชอบเล่น social ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วก็หาราคาที่แบบจับต้องได้แล้วก็ลื่นไหลก็แนะนำครับ
ใช่ ดีไซน์สวยด้วยครับ
อืม ใช่
<laughs>
พูดถึง fan meeting หน่อยวันที่สิบแปดนี้แล้ว
ครับ
ครับผม
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
สิบแปดนี้ก็
วันนี้
เริ่มซ้อมไปแล้ว
ใช
สาม วัน
่ ซ้อมแบบหนักหน่วงมาก
อืม ใช่ คือมันเป็นอีเวนต์ใหญ่ใหญ่จริงๆ ครั้งแรกของพวกเราทั้ง สี่ คนด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็โชว์ต่างๆ ในงานมันเยอะมาก จนแบบเทียบกับเวลาซ้อมที่แบบมันก็กระชั้นชิดด้วย
ใช่
แต่ว่าพวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดเพราะว่าอยากให้ทุกคนที่ไปดูทั้งหน้างานแล้วก็ออนไลน์เนี่ยสนุกแล้วก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ enjoy กับพวกเราในโชว์ครับ
ใช่
เห็นใน fan meet มันก็จะมีเป็นแบบฤดูต่าง
ใช
อ่าใช่
ๆอ่าไหน
่
ครับ
บอกหน่อยซิว่าโชว์ของโชว์เดี่ยวของคุณแต่ละคนเนี่ยมันจะอยู่อุณหภูมิที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่อยาก
อ่า
spoil เลยอะแต่อ่า spoil ว่าใกล้ๆกับชื่อตัวละครละกัน ได้ไหม่
อาก็ใกล้ๆกับโปสเตอร์ดีกว่าครับ
อ๋อโอเคได้เออใช่ใช่
แล้วแต่คนเลยเพราะอย่างของผมก็จะเป็นอาฤดูหนาวใช่ไหมครับ ก็จะมีความเป็นแบบ
อืม
คือเหมือนมันจะผสมความเป็นฤดูหนาวแล้วก็ผสมความเป็นตัวผมอะเข้าไปอย่างละครึ่ง
ใช่
แล้วของฟอร์ดล่ะคะ
ก็เหมือนโปสเตอร์เลยครับ ก็มีความอบอุ่นตามโปสเตอร์เลย ก็อยากให้คนไปดูครับ เพราะเพลงที่เป็นเลือกโชว์เดี่ยวผมเลือกเอง แล้วก็โชว์ที่มันใส่เข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยผมก็คิดเองว่าอยากเอาอะไรให้ทุกคนดูก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ใช่ครับ เพราะอย่างของฟอร์ดก็เหมือนไป
เอ๊ะ
อ่ะ
<laughs>
<laughs> และเซอร์ไพรส์ครับแน่นอนอืม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เราพูดโชว์คู่หน่อยถ้าร้อนกับเย็นมาเจอกันนี่มันต้องละลายเลยหรือเปล่า
เรียกว่าเป็นช่วงยังไงดีฤดูแบบ
ใบไม้ผลิ
autumn เหรอใช่ไหม
ใบไม้ผลิใบไม้ผลิ
อุ่นเงี้ยเหรอ
อืมอบอุ่นนิดนึงช่วงแบบว่ากำลังจะเข้าแบบอากาศหน้าหนาวอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่
แสดงว่าซ้อมกันแบบหนักอยู่พอสมควรพี่พีถึงขั้นบาดเจ็บเลย
อ่ะ
ใช่อ่ะ
ทุกคนครับน้องคือจริงๆน้องผอมลงแล้วครับ <laughs> วันแรกน้องอ้วนมากเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้คือมันเกิดจากตัวผมที่แบบว่าเป็นโชว์ที่ผมอ่ะไม่เคยแสดงไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็คือเป็นครั้งแรกเพราะเหมือนพี่เขาบอกว่าอยากแสดงโชว์อะไรเอาแค่ความชอบมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ซ้อมให้พี่เตรียมให้ก็เลยโอเคเลือกโชว์นี้แล้วมันเป็นท่าที่แบบว่าต้องลงน้ำหมักเอ้ยน้ำน้ำหมักน้ำหนัก
อืม หนัก
ลงน้ำหนักตรงมือแล้วมันผมลงผิดก็เลยแบบว่าแค่เอ็นอักเสบครับอืมแต่ว่าหายทันวันโชว์แน่นอน
อืม
แสดงว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรกับการที่เราซ้อมโชว์ในช่วงนี้
ไม่มี
ไม่มีครับเพราะว่าเหมือนมันมีเวลาได้พักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็โชว์อื่นๆนะมันเป็นโชว์ที่เราใช้ร่างกาย body language เยอะแล้วก็ไม่ได้ลงน้ำหนักตรงมือเยอะใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันมีผลต่อการหยิบจับอะไรหรือเปล่าคะ
หยิบจับก็ช่วงนี้ก็จะกินข้าวลำบากนิดนึงครับ <laughs> เพราะว่าก็จะต้องต้องพักน้องไปก่อนหมอบอกว่าก็ถ้าเกิดอยากให้หายไวๆก็พยายามอย่าเพิ่งไปใช้นิ้วโป้ง
อืม อืม
ก็คือใช้นิ้วอื่นไปก่อนมาเลยแบบก็จะมีความลำบากนิดนึงแบบเวลาหยิบจับนู่นจับนี่อะไรครับใช่
อย่างนี้พีต้องหาผู้ช่วยหรือเปล่า
ก็ช่วยตลอด
เพราะว่ามันเป็นมือขวานะ
เมื่อวานกินข้าวก็ช่วยแก
ใช่ แต่ว่าพี่ช่วงนี้เขาสะดุ้งบ่อยเพราะเหมือนแบบว่าเขาจะเหมือนเราจะอยู่ข้างๆกันฝั่งนี้ เวลาจับตัวก็ได้แบบอุ๊ยผมขอโทษพี่อุ๊ยผมขอโทษกลัวโดน ก็เลยช่วงนี้
ผมผมกลัวหนักกว่าเดิมแล้วทำให้โชว์ไม่ได้แล้วซวยผมเลยไม่ได้ไม่ได้กลัว
ใช่
เริ่มแบบระแวงไหมแบบว่าไปนิดนึงก็แบบ
ใช่ผมผม คือเหมือนวันเนี้ยพี่พีทอย่ามาอย่าให้ผมอยู่ฝั่งนี้นะผมต้องอยู่ฝั่งนี้นะไม่งั้นจะเผลอไปจับมือแล้วขยำเอาแบบไม่เอาพี่พีทอย่า
ต้องอยู่ฝั่งนี้เท่านั้น อืม
แล้วทำไมเราต้องไปจับมือเขาขยับล่ะ
อ๋อ
ไม่บางทีเขาเดินไม่ทันครับเราก็ต้องจุงนิดนึงบางทีเขาชอบเดินช้าไงคนเนี้ย
ใช่
อ๋ออ๋อฟัน
ก้าวช้าๆแต่ก้าวอย่างมั่นคงครับทุกคน
เออเพราะว่าฟอร์ดอะเป็นอะไรที่แบบว่าติดพี่พีทตลอดเลยอย่างเงี้ยมันแบบ
แล้ว
ทำให้เราใช้ชีวิตลำบากหรือเปล่าเนี่ย
จะได้ถามพี่เหรอครับอ๋ออ๋อถามผมคือคือผมเป็นห่วงพี่กลัวแบบเขาชอบเดินช้าเฉยแล้วบางทีเราแบบกลัวเขาเดินไม่ทันอะไรก็เลยต้องจับอะไรอย่างงี้นิดนึงแต่
ถามฟอร์ดค่ะ อืม
อืม
เขาจับฝั่งนู้นไม่ได้ซึ่งปกติก็ถนัดอยู่แล้วแหละฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งนี้อยู่
อืมเวลาจับจับยังไงอะคะแบบเวลา
อืม
จับจับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้
อ๋อ
พี่อย่าชงสิ
<laughs>
พี่แค่สงสัยเฉยๆแต่ว่าเมื่อกี้นั่งอยู่คือเราเห็นฟอร์ดยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาเลยนะ
อ่าครับ ก็คุย
เล่นคุยคุยกันเล่นกันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ใช่ คุยเรื่องโทรศัพท์เนี่ยแหละครับสลับกันดูสลับกันเล่นเพราะว่าแล้วก็พอพี่เขาพูดอะไรมาแล้วก็อยากจะดูอยากจะเล่นอย่างเงี้ย
เออ อื
อืม
ใช่
มแต่ว่าแบบเห็นพูดต้องพูดใกล้ๆตลอด
ใช่กลัวแบบไม่ได้ยินครับลำโพงดัง
กลัวเสียงดังแล้วแบบว่าไปรบกวนแบบว่างานของพี่เขาด้วยครับ
เก่งมากที่ช่วย
เออ
เออแต่ว่าเห็นเห็นว่าอ่าเรามี
อ่ะ
fan meet ของบรรยากาศรักใช่ไหมแล้วมันมี
<laughs> อือหือ
fan meet อีกอันหนึ่งที่เป็นของค่ายฟอร์ดด้วยพี่พีทก็ไปรับเชิญเหมือนกันนี่ก็
อืม
อ่าใช่อันนี้อันนี้ซ้อมครับแต่ก็จะไม่ได้ใหญ่เท่าแต่ก็เราก็ตั้งใจเหมือนกันเพราะว่าแต่มันเป็นไปในของค่ายก็จะให้เป็นโชว์ศักยภาพของน้องในค่ายด้วยครับก็นิดนึง
ต้องซ้อมเหมือนกันใช่ไหม อืม
ผมก็ไปเป็นแขกรับเชิญ
ใช
อื่ ม
โชว์กรุบกริบเล็กน้อยครับ
เพราะว่าเราเราไปเน้นแบบเสพบรรยากาศมากกว่า
ใช่ๆ
ใช่ มาเป็นกำลังใจให้
อืมก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าต้อนรับปีใหม่ล่วงหน้าของทางค่ายฟอร์ดเขาครับ
ใช่
เรียกได้ว่าคุณก็มีงานทุกวันแฟนๆก็เป็นห่วงสุขภาพบอกแฟนๆหน่อยสิว่าไม่ต้องห่วงเราเราเต็มที่
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราก็พยายามหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพราะว่าอยากมาทุกครั้งที่มาเจอเนี่ยอยากจะเต็มที่เหมือนกันเพื่อแฟนมีตครั้งนี้เราทุ่มสุดตัวครับ
ใช่ครับก็ อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วงเราก็อยากให้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยครับอยากให้ทุกคนก็ช่วงนี้อากาศมันไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมบางวันฝนตกบางวันอากาศร้อนก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนอนพักผ่อนเยอะๆจะได้มาเจอกันวัน
ใช่
fan meeting ครับ
อ่าถ้าเป็นแฟนยังแบบคนไหนยังเฮ้ยยังไม่มีบัตรต้องทำยังไงนะ
อ่าคือตอนนี้เนี่ยยังสามารถกดได้นะครับที่
อืม
Thai Ticket Major นะครับผม
ใช่ครับทั้งแบบวันงาน on-site แล้วก็ทั้งแบบออนไลน์ด้วยครับก็ที่เดียวเลยที่
ครับผม
Thai Ticket Major ครับ
อ่าแล้วถ้าแฟนๆอยากได้แบบมือถือหรือว่าอยากได้อะไรเข้าไปแบบไปเก็บภาพบรรยากาศในงานต้องทำยังไงคะ
ครับนี่เลยครับลองซื้อ realme ไปถ่ายรูปดูครับน่าจะได้รูปที่สวยงาม
เก็บภาพบรรยากาศในงานก็ อา ใช่ครับ
<laughs>
ขายของเก่งมาก
อ่าไป realme นี่
อ่า
ตัวเบลเลอร์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ
อินเสิร์ตนะคะเอาเอาเริ่มจากฝั่งกัน
โอเคทางนี้ก่อนนะครับ
ได้ครับ
อินเสิร์ตวิดีโอก่อน
อ๋อครับ
อ๋อเหรอครับ
กลาง โอเคครับ
ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง
นี่นะครับ
คุณค่ะ
ไปครับ
ก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ
ตรงกลางครับ
แล้วกล้องใหญ่หน่อย